สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิณนิภา นิวาสบุตรค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร คณะศิลปกรรมประศาสตร์เอกจิตรกรรมค่ะ ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็น Walking disaster ค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับระบอบทุนนิยมค่ะ คือธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยผลิตอาหารเพื่อที่จะบริโภคใช้สอยด้วยกันเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ว่า ระบบทุนนิยมเนี่ยกำลังทำลายความสัมพันธ์นี้เพราะว่า มุ่งเน้นที่จะสร้างแสวงหากำไรมากกว่า การรักษามันไว้อะค่ะ ปัจจุบันนะคะในหลาย ๆ ประเทศได้มีนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจ เปิดเสรีทางการค้า ดึงดูดนักลงทุนจากประเทศอื่น ๆ เข้ามาทำเศรษฐกิจในประเทศตัวเองใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยเห็นโรงงานที่ผุดขึ้นมาใหม่เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งมาจากการ เปลี่ยนพื้นที่ทางการเกษตรชุมชนชนบทเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมโรงงาน เป็นตัวเมืองที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นำไปสู่การจ้างแรงงานมหาศาลจึงตอกย้ำให้เราเห็นถึงตรรกะการพัฒนาของระบบทุนนิยม ที่ทำให้ประชากรที่อยู่ในท้องถิ่นหันมาพึ่งพาค่าจ้างในการดำรงชีวิตเพียงอย่างเดียว เนื่องจากถูกทำให้ไร้ปัจจัยจากการผลิต และไร้สิทธิ์ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะแพนได้ใช้ หัวคนเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการสื่อถึงพวกเราทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่มาพร้อมกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันและก็จะทวีคูณรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้า เรายังไม่หันมาตระหนักถึงเรื่องสภาพแวดล้อมมากขึ้นนะคะแพนจึงอยากใช้รูปนี้นะคะ เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่จะส่งต่อไปยังคนอื่นๆ เพื่อให้ตระหนักถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม กับบ้านเมืองเรามากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ